ชาตันจะไปไหนเนี่ย
ไปเอ็มควอเทียร์
ไปยังไงคะ
นั่งรถไฟ
ไปซื้ออะไร
ไปซื้อเหล็กไคว
เอาละค่ะวันนี้นะคะน้องชาวตั้นจะพาพี่ฟองเบียร์ไปเอ็มควอเทียร์เสี่ยงว่าเป็นห้างไหม พี่ฟองเบียร์ไม่เคยไปนะเคยไปแต่เอ็มโพเรียม ซึ่งเสี่ยงว่าจะนั่งรถไขว่คว้าไปซื้อเหล็กไขว่วะคอยเลตาได้ไหมเหล็กไขว่นะ ถึงเนี่ยมาถึงนะตรง BTS ก็ไป BTS ไก่เทรนโด ถึง BTS นี่นะตอนนี้เข้าไม่ต้องยอดเลี่ยนแล้วเขามี QR code ถ้าแหลกแกทันสมัยนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนจะเยอะไหมนะคะในรถไฟ ยืนดีกว่าไหม
ยืนเหรอ
หรือนั่งนั่งดีกว่าเพราะว่าหลายสถานี
ยืนก็ได้
ตอนนี้เราถึง Emquartier แล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องชาตันนำเนาะพี่ฟอมยังไม่เคยมาเลยนะคะครั้งแรกที่มา Emquartier คนเลยอ่ะชาตัน
คนไม่หลายเลยพี่ต้องไปเดินเอ็มควอเทีย
เขารู้ว่าเธอมาหรือเปล่า
เอ็มควอเทียคนไม่ค่อยแน่นเท่าเอ็มควอเทีย
แล้ว Emporium มาคนเยอะกว่าเหรอ
เอ็มโพเรียมก็คือตรงนี้มันแบบคน
ตอนนี้น่าจะโอเคเนาะ
จบไปแล้วนะคะแค่เอ็มควอเทียร์ ช้อปปิ้งให้ดูทุยๆได้รองเท้าได้เป้ามานะถึงเนียนก็ข้ามไป Emporium เพราะว่าพี่ฟองเบียนนึกถึงตอนสมัยเรียน16 ปีที่แล้วเคยทำงานแค่ Emporium เป็นพนักงานร้านเบเกอรี่ขายเค้กอยู่ถึงเดียวนะเดี๋ยวพี่ฟองเบียร์พาไปร้านเค้กกันแต่ว่าเนี่ยทุกคนเลยตาไม่มีคนเลยในห้างทางซ่องห้างไม่มีคนเลยนี่ชัดว่ากระทบไปหมดนะโควิดเนี่ย
อะไรนะซีนอะไรนะ
มันเป็นยีเจียวใช่ไหมไม่ใช่มันเป็น
จริงเหรอ ตอนนี้น้องชาตันกำลังหาซื้อกางเกงในนะคะ ประเทศปิดก็ จะเอาไปใช้กับใครชาตันใส่ให้ใครดู
ใส่ให้พี่ดูอะ ต้องกลับเลย
ทุกคนคะน้องชาท่านฝากมาบอกนะคะว่าสมัยนี้เราต้องรักสุขภาพนะ จะทานไรจะกินไรนี้จะต้องเป็นออร์แกนิกนะคะเนื้อสัตว์ผักสดทุกอย่าง
ไหนขอดูพาสต้าเส้นสดสิ โชว์หน่อยโชว์หน่อย จะทำอะไรกินโบโลเนสเหรอ
ยังไม่แน่ใจน่าจะเป็นโบโลเนส
ก็ลูกสาวกลับมาถึงห้องแล้วนะคะได้ข่าวซื้อมาเยอะมาก
อันไหนกินเลยใช่ไหม
ใช่กินแหนมเนืองหิว อันนี้ของพี่ฟองเบียร์นะคะ